เสื้อขวด PET งานรีไซเคิลชุบชีวิตขวดพลาสติก โดย PET ที่ใช้สัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลข1เป็นพลาสติกนะครับที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% และสามารถขายให้ราคาดีที่สุดได้อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากคุณภาพนะครับหรือคุณสมบัติของพลาสติก PET มีน้ำหนักนะครับโมเลกุลสูงจึงมีความเหนียวสูง มีความใสแวววาวเป็นพิเศษ ปลอดภัยสูงนะครับ แข็งแรงทนทานไม่เปราะแตกง่าย ทนต่อความเป็นกรดนะครับและป้องกันการซึมผ่านของก๊าซจึงเหมาะกับการบรรจุผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มหรือของเหลวต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากขวดพลาสติกเหล่านี้กลายเป็นขยะจะต้องใช้เวลาย่อยสลายนานกว่า 450 ปี ท่านใดนะครับที่สนใจงานผลิตเสื้อยืดกับทางเรานะครับ บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด DTG และเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบนะครับและเรามีความเชี่ยวชาญในเฉพาะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment และงาน Silk Screen Sublimation ต่างๆ ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ